สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการส่องพระแท้สำหรับวันนี้ผมก็มีพระหลวงปู่ศุขวัดปราสาทบุญญาวาสพิมพ์เล็กเนื้อผงดำปี สองห้าศูนย์หก กรุงเทพมหานครมาให้ได้พิจารณาและรับชมกันนะครับว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไร วันนี้ก็มีหลวงปู่ศุขวัดปราสาทพิมพ์เล็กมาให้เพื่อนๆได้พิจารณากันสามองค์นะครับ อันดับแรกนะครับ พระหลวงปู่ศุขวัดปราสาทพิมพ์เล็ก ที่เราจะเมื่อหยิบขึ้นมาแล้วเราจะต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกก็คือพิมพ์ของพระเป็นหลักนะครับ อันดับอันดับสองก็คือเนื้อหาสาระ อันดับสามก็คือธรรมชาติ ความเก่า ความแห้งตามอายุของของการสร้างพระนะครับ พระวัดปราสาทหลวงปู่ศุขพิมพ์เล็กนะครับ เมื่อเราหยิบองค์พระขึ้นมาอันดับแรกนะครับ เราพิจารณาจดจำพิมพ์ทรงนะครับ สังคติของหลวงปู่ศุขเนี่ยจะนูนเด่นขึ้นมาชัดเลยนะครับนะฮะให้เพื่อนๆจดจำไว้นะครับ อันดับสองนะครับ ฐาน ฐาน ตัวนี้เป็นสันขึ้นมาอย่างเด่นชัดนะครับ จดจำหน้าตาของหลวงปู่นะครับ อันนี้คือด้านหน้าขององค์พระนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะมีลักษณะของอ่าเป็นนูนๆนะฮะ องค์พระจะเป็นการแกะหน้าเดียวนะครับ แล้วก็ปั้นมวลสารแล้วก็กดลงไปนะครับ กดลงไป เสร็จแล้ว ก็จะใช้ไม้เสียบเข้าไปในองค์พระแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ จึงทำให้ด้านหลังขององค์พระเนี่ยมีลักษณะนูนนะครับ ซึ่งจะเหมือนกันทุกองค์นะครับ ลักษณะของการงัดองค์พระออกจากพิมพ์นะครับส่วนไม้เนี่ยจะเป็นไม้เหลี่ยมหรือไม้กลมตรงนี้ไม่ใช่จุดชี้ขาดนะครับ และในองค์พระเนี่ยเนื้อหามวลสารเนี่ยถ้าเราพลิกมาทางด้านหลังนะครับ จะปรากฏเม็ดแร่นะฮะเม็ดแร่เนี่ยปรากฏอยู่ทั่วองค์พระเลยนะฮะพระพิมพ์นี้จะเม็ดเม็ดเม็ดแร่จะปรากฏเม็ดแร่ดำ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 เนี่ยนะครับจะปรากฏอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็จะเหมือนกันทุกองค์เลยนะครับ ถ้าองค์ที่ ไม่มีไข ปกคลุมอยู่เนี่ยจะเห็นชัดนะครับ แต่ผมจะส่องกล้องให้ดูรายละเอียดอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นเม็ดแร่แล้วก็เม็ดมวลสารเนี่ยปรากฏอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยผู้กดเนี่ย อาจจะปั้นมวลสารเนี่ย น้อยนะฮะ เป็นก้อนเล็ก พอกดออกมาพิมพ์ก็เลยบางนะครับ ส่วนถ้าองค์ไหนที่ปั้นมวลสารเยอะๆเนี่ย นะฮะพิมพ์ออกมาก็จะ อวบอ้วนกว่านะฮะเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ส่องพิจารณารายละเอียดกันนะครับ สำหรับพระวัดประสาทเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า มวลสารเนื้อหามวลสารเนี่ย ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เพราะว่า และพระเกจิอาจารย์เนี่ยก็มีมาปลุกเสก กันอย่างคับคั่งเลยนะครับตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ส่องพิจารณาเนื้อหานะครับ เพื่อนๆจะเห็นเม็ดแร่นะครับ เนี่ยนะครับ เม็ดแร่ เหมือน หลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ให้ดูอีกองค์นะครับ นี่นะครับจดจำ เนื้อหามวลสารธรรมชาติความเก่านะครับ อีกองค์นะครับองค์ที่สาม ตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเห็น มวลสารชัดเจนเลยนะครับ ทั้งเม็ดดำมวลสารเม็ดขาวนะครับ เพื่อนๆจดจำนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ